หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ กับอีกหนึ่งเรื่องเล่าปาฏิหาริย์มีดหมอของท่าน ครั้งหนึ่งท่านได้สร้างมีดหมอขึ้นมา ซึ่งมีพุทธคุณครอบจักรวาล คือ ป้องกันคุณไสย ป้องกันตัวเองจากศัตรู ขับไล่ภูตผีปีศาจที่เข้าสิง และป้องกันอสรพิษและสัตว์เขี้ยวงาทั้งหลาย ทั้งนี้มีเรื่องเล่าขานถึงปาฏิหาริย์มากมาย ดังเรื่องของนายแกะ พ่อค้าในตลาดตาคลี ซึ่งได้ไปเที่ยวที่อำเภอตากฟ้า และได้เกิดไปมีเรื่องมีราวกับนักเลงเจ้าถิ่น ซึ่งมีสองคนแถมด้วยปืนสองกระบอก และนายแกะได้พกมีดหมอหลวงพ่อเดิมติดกายไปด้วย เมื่อเจ้าถิ่นทั้งสองคนลั่นกระสุนเข้าใส่ร่างของนายแกะ หากแต่ว่าคมกระสุนนั้นไม่อาจจะเจาะผ่านร่างของนายแกะได้เลย ต่อหน้าผู้เห็นเหตุการณ์นับสิบคนที่กำลังยืนตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น แล้วได้เอาไปเล่ากันปากต่อปากจนเป็นที่เลื่องลือไปตามๆกัน และนี่คือหนึ่งเหตุการณ์ปาฏิหาริย์เรื่องเล่าของวัตถุมงคล หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั่นเองครับ